กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่เกมใหม่ล่าสุดเลยครับภาพสวยมากนะโหลดนานเวอร์วังนะเพิ่งเปิดเลยนะฮะชื่อว่าเกม Rebless นะฮะแล้วก็ไปอ่านเอาเองนะ Rebless Zwei นะหรือว่าอะไรสักอย่างนะฮะชื่อเกมแปลกๆนะก็เป็นเกมแฟนตาซี อาร์ พี จี จากทีมต่อสู้สาวๆโมเอะนะฮะมีแบบอ่ามี arena มี guild war summon อ่า summon ตัวละครนะฮะก็โหลดเฉพาะ Android Store ไทยนะฮะก็ มาเล่นเลยเปิดวันแรกเลยครับผมนะ ถึงไม่ได้เขียนว่าทดลองใช้ก็เปิดจริงแล้วนะฮะเปิดจริงแล้ว เล่นเซิร์ฟหนึ่งนะฮะนะฮะมาดูภาพกราฟิกนะฮะ สีสันสดใสมากนะฮะ ก็ใช้เวลาโหลดสักพักหนึ่งเลยฮะภาพเออ เกมมันดีเนาะภาพสวยด้วยนะฮะผมเนี่ย เนี่ย เล่นพร้อมกันยังไม่ได้เคยเล่นแต่แรกนะนี่ครับประมาณนี้เลยนะฮะ อ่าผมลืมบอกไปก่อนจะโหลดเข้าเกมให้ปิดเสียงเกมด้วยไม่งั้นมันไม่โหลดนะฮะ ผมก็เห็นว่าเอ๊ะภาษาอังกฤษทำไมมันต้อง เฮ้ยทำไมไม่โหลดสักทีวะมันเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่าก่อนเข้าเกมให้ปิดเสียงเกมก่อนนะ ปิดเสียงเกมก่อนถึงจะโหลดได้นะผมนะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะ นี่ฮะภาพอย่างสวยเลยครับผม มาแล้วครับเกมลิขสิทธิ์ของจีนนะฮะหนีภาษีมาอีกแล้วครับ เนี่ยภาพอย่างสวยนะฮะเนี่ย น่าเล่นมากนะผม ภาษาอังกฤษนะครับผมไม่ใช่ภาษาจีนนะ เป็นไง สวยงามมากๆเนี่ยลายเส้นการ์ตูนเนี่ยทุกอย่างดูดีไปหมดเลยนะ ไออย่างแจ่มนะแถวบ้านเรียกอย่างแจ่มนะ มี skill ให้ใช้สาม skill นะครับผมนะ ดีดูมังกรนะตัวเท่าบ้านเลยนะผม วิถ้าไม่ตายเราแม่งโคตรสุดยอดจริงๆไง นี่มังกรเขาโจมตีบ้างเนี่ยปั๊มเขาให้เนี่ย ตายหมู่เลยนะครับผม ก็เป็น cutscene นะฉากเริ่มต้นของเกมนี้นะผมเนาะ อ่าตั้งชื่อว่าอะไรนะฮะ ตั้งอะไรไปก่อนก็ได้ครับผมนี่ไม่ซีเรียสเนี่ย เดี๋ยวรอเพื่อนๆว่าจะให้ผม stream ไหมนะถ้าให้ stream ก็เดี๋ยวสับวัน stream กับ non-stop ได้นะ นี่เลยนะ แจกโคตรจะเยอะนะฮะมีเมลด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะ อ่านี่เล่นจริงแล้วนะฮะ ทำตามที่เขาแนะนำนะผม ภาพสวยมากฉากสีสันสดใส โดนใจวัยรุ่นเนี่ยโดนใจเราดูดิครับดูสีสัน ดูสีสันฉากนะครับผม โอ้ยแล้วจอผมนี่สีแบบสดใสมากนะฮะ ไม่รู้ว่ามันส่งภาพออกไปนี่สดใส เหมือนหน้าจอผมไหมนะฮะ กระตุ้มก็ให้นะฮะ มีคูณหนึ่งคูณสองนะยังไม่เปิดนะต้องเลเวลแปดนะฮะ นี่ฮะ สวยงามสวยงาม ด่านแรกก็ผ่านแบบโคตรง่ายนะครับผมเนาะ อ่าด่านอ่าอันนี้ให้กลับไปดูนะว่าอัพตัวอะไรได้นะ ของแจกเยอะนะเนี่ยนะผมก็ นี่อันนี้ deploy จัดทีมเนี่ยมีตัวละครเข้ามาช่วยอุ้ยตัวนี้สวยเนี่ย ดาบใหญ่น่าเล่นมากนะ เดี๋ยวเจอกันครับเกมนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นะ อ่าแล้วผมกดตรงนี้นะ อ่า skip ไป
Fallen one too many times.
ปึ้มก็ให้นะโชะก็ให้
Back again, square one.
เกจ mana ขึ้นเมื่อไหร่ก็ใช้ skill ได้นะ
Try to leave myself behind.
ภาพมันดูดีมากนะผมรู้ดะ ตัวดาบซามูไรที่ผมแบบผมชอบแนวซามูไรอยู่แล้วนะ skill ใช้ว่าโบ๊ะเขาให้เนี่ย นี่ เล่นง่ายด้วยนะไม่ต้องกด skill เองนะผม อ่าต่อไปเนาะอ่าเกมก็แนะนำให้กลับออกไปนะ summon แล้วนะนี่ดู summon เนี่ย อ่าเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเกมนี้นะตอนสี่ทุ่มเดี๋ยวมามาเจอกันนะผม อ่าเดี๋ยวเกมนี้สี่ทุ่มมาเจอกัน อ่าเดี๋ยว stream สี่ทุ่มนะขั้นวันเว้นวันนะ stream วันเว้นวันเกมนี้สลับกับอ่า อ่า non-stop นะหรือว่าเล่น non-stop เสร็จแล้วก็เล่นเกมนี้ต่อได้เลยนะผม นี่ฮะได้ตัวละครมาแล้วใส่เข้าไป ไม่รู้ว่าเขาจะแจกตัวละครเรื่อยๆหรือเปล่านะแต่ว่า อันนี้กาชาเปิดมาได้ตัวกากๆมาก็ใส่ไปก่อนนะผม อ่าแล้วมีอัพสกง skill ด้วยนะฮะ นี่ฮะสองตัวนี้มันประสานกันก็อัพ skill ได้ด้วยนะ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ skill นะผมเนี่ย เอ้ยระบบแปลกดีนะผม สายสัมพันธ์อัพ skill ได้ด้วยแล้วก็อัพ skill ที่เราเอามาแล้วนี่อัพได้ด้วยเห็นไหม โอเค นะอยากกดซองจดหมายมั่งไม่ได้ให้มันไม่ให้กดนะผม อ่าตามนี้เลยนะ ไป ลุย อ่าตอนนี้มันยังตั้งค่าไม่ได้ขออนุญาตปิดเสียงไปก่อนกดติดลิขสิทธิ์เนาะ นี่ฮะมี skill นี้ให้ใช้นะผมเนี่ยเห็นไหม เออพอมีสายสัมพันธ์ปลด skill ปุ๊บมี skill นี้ให้ใช้เลยเนี่ยใช้ auto ก็ได้นะตรงนี้ ใช้ได้ยังใช้ได้แล้วครับผมนี่เนี่ย สายสัมพันธ์ skill กับตัวละครนี้นะผม โอ้โหดาบยักษ์แล้วผมเสียบลงไปตายหมู่เลย โอ้โห เกมแนวๆนี้ผมชอบเลยนะฮะ นี่ผม จัดไปอย่าให้เสีย อ่านะผม ตัวนี้ก็อัพได้นะเขาบอกให้อัพแล้วก็อัพ เลเวลห้า ทำไมไม่อัพตัวอื่นนะไม่อัพตัวที่ไม่อยากได้นะ โปรโมท อ่าใช้อ่าใช้แกมนี้ได้ด้วยนะ หาของใส่ได้ด้วยนะนี่ ปึ๊บนะ ปึ๊บ โปรโมทปึ๊บทั้งหมดปึ๊บแล้วมาใส่นี่เลยนะ นี่ status ก็จะเพิ่มขึ้นตามนี้เลยโอ้เพิ่มขึ้นเยอะนะเนี่ย ร้อยกว่าเป็นสี่ร้อยเลย อ่าจำระบบโปรโมทไว้ดีๆนะ Enchant Promote นะฮะ Start Up นะฮะ ภาษาอังกฤษไม่ยากนะฮะ แต่ว่าจะแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นเกมจีนก่อนนะจีนแล้วก็แปลภาษาอังกฤษแล้วมันจะแปลลำบากเนาะ นี่ฮะ ว้าวเนี่ยผมลองว้าวเลยเจอเกมนี้เนี่ยเปิดมานี่ นี่มันคืออะไรเนี่ยผมลองว้าวเลยเนี่ย โชว์เขาให้เนี่ย ตัวละครตัวกลางเนี่ยผมชอบมากสวยมากเลย ดาบนะฮะ ฟันธรรมดาเบาๆเนี่ย มาแล้วครับผม นี่ฮะท่าหากินนะผม จึกเดียวหายนะฮะกดคูณสองได้แล้วครับผมยังนี่หว่าต้องเลเวลแปดนะครับผม มีกด skip ข้ามไปได้เลยด้วยนะ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะมาอีกแล้วเกมแบบนี้นะ ภาพอย่างสวยนะหนีลิขสิทธิ์มาอีกแล้ว <laughs> ดูนะภาพอย่างสวยเลย เอานะผม ฉากนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะ โชว์เขาให้ โชว์เขาให้ กดได้ยังยังครับต้องเลเวลแปดนะฮะอันนี้ล่ะ ต้องเลเวลยี่สิบนะ วี ไอ พี สองนะจะกดได้ นี่ กด auto ถ้าไม่ตายก็ได้หรือเราจะ manual ก็ได้นะ ตั้ม นะเรียบร้อย แรกๆก็ง่ายครับหลังๆนี่น่าจะยาก อ่ารับของไปด้วยนะตามด่านนะผม เราเลเวลเท่าไหร่แล้วไม่ทราบนะกดออกไป เกมก็แนะนำต่อนะ อ่าให้ใส่อาวุธโอเคนะฮะ อัพได้ไหม อัพอาวุธได้ครับผมนี่นี่นี่ อาวุธสวยงามมากนะ ใช้เงินอัพอาวุธนะโอ้ด่าเกมนี้ต้องใช้เงินแน่นอนดูทรงแล้ว เงินมีความสำคัญมากนะ ใส่ auto ตรงนี้ได้เลยครับผมนี่ง่ายๆแล้วก็ อัพ auto ได้เลย นะครับผม นี่ฮะ ง่ายๆ โอเคเลิกสอนยังยังครับผมยังไม่เลิกสอน อ่าเดี๋ยวผมไปสานต่อนะตอนสี่ทุ่มนะเดี๋ยวเจอกันเกมนี้นะผมนะ แล้วก็เล่น เกม non-stop ต่อจากนี้เพราะว่า non-stop จะเล่นได้วันเว้นวันกิจกรรมมันจะมาวันเว้นวันเนาะ อ่า โชว์เขาให้นะ เกมนี้ท่านปอนต้องเล่นนะภาพสวยมากนะ <laughs> แนวนี้ต้องมีคนเล่นเยอะนะ เดี๋ยวจัดให้นะตอนสี่ทุ่มนะ พร้อมสตรีมสี่ทุ่มเลยเกมนี้นะผมทุกวันนะ สลับกับ non-stop นะ ก็ตั้งสตรีมแบบนี้แหละแต่ non-stop เล่นหลังนะเล่นหลังเล่นไปปลายหลังๆนะ เล่นต่อกันเลย
Didn't think I'd go this far, but here we are, the end.
ไม่ได้ทิ้งนะ non-stop แต่ว่ามันตันแล้วนะเก็บของเก็บของเรื่อยๆ non-stop เล่นแป๊บเดียวก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็เอาเกมนี้มาเข้าก่อนนะ เกมนี้ตั้งเข้าอ่าสองอีหนึ่งนะตั้งสองว่าสองอีหนึ่งนะเกมนี้ ก็เล่นสตรีมเกมนี้ปุ๊บอีกครึ่งชั่วโมงก็สตรีม non-stop ต่ออะไรเงี้ยเนาะ ว่าผมตันแล้วไม่ค่อยมีอะไรทำ แฮะ ภาพสวยนะครับผมเนาะน่าเล่นมากนะระบบ นี่แหละแนวที่ผมชอบเลยนะ แล้วตัวละครมันสวยมากนะ artwork ภาพการเขียนนี่โอ้โห แจ่มมากๆเลิกสอนยังยังครับผมกด สอนจดหมายไม่ได้นะ อ่าแต่นี้มีสอนอะไรอีกนะผม อ๋อ up level นะตรงนี้ อ๋อมี star up ด้วยนะผมมีมีมีตัวละครนะมันสอน star up นะ บึ้มนะดูดี star up ก็เพิ่มโอ้เพิ่มเยอะเลยครับผม การเพิ่มดาวจะทำให้เก่งมากแล้วตัวนี้ผมชอบด้วยสวยด้วย แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าระบบให้หาอาวุธสายสัมพันธ์ตรงไหนวะ เออนะเคมออนะเจ็ดวันนะมีอะไรแจกเอ้ยไม่ใช่นี่อันนี้ไม่ใช่เจ็ดวัน อ่าเปิดอ่ะปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วแล้วนะครับผมนี่เจ็ดวันนะ login เจ็ดวันได้อุปกรณ์ เอส อาร์ นะฮะ วันแรกได้ดาบมานะผมนะโคตรดีอันนี้ตั๋วกาชายี่สิบใบวันที่ห้าวันที่สองแจกอีกสิบใบนะผม ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่ากาชามันแจกไหม มีอะไร โอ้ไม่แจกว่ะ อ้าวแจกกาชาสิบใบนะฮะวันแรกไป ลุยเลยครับผม เล่นประมาณด่านไหนอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ เล่นประมาณด่านนี้ถึงจะรีได้นะ เดี๋ยวดูก่อน เล่นประมาณด่านสองขีดสองนะฮะถึงจะรีเอ้ยสองขีดสี่นะอ่าสองขีดสามจบสองขีดสี่ก็รีได้นะผมเนาะ ใครจะรีก็รีนะผมเนาะ เกมน่าเล่นมากนะ โดนใจผมมาก ชอบมาก นี่แหละเป็นเกมใหม่ที่แนะนำเลยนะ เปิดกระชาครับผม สิบใบ จัดไปเลทช่างมันไม่สนใจ อื้อ อันนี้โอ้จิ๊กซอมีเป็นจิ๊กซอด้วยว่ะ อ้าวได้ตัว R โถโถอันนี้น่าจะเป็นตัวฮิวนะ นี่มี เอช พี ด้วยนะ สิบใบแรกแจกอะไรเว้ยนะได้ของที่แบบโอ้ไม่ได้เนี่ยได้เศษนะ ได้เศษอีกแล้วครับผม ตุ้มมาแล้วเป็นตัวไหมไม่ตัวนะเป็นเศษ เศษอีกแล้วครับท่าน เป็นเศษอีก อันนี้เป็นโอ้มีทั้งเศษมีทั้งอาวุธไม่ใช่นี่ว่า เป็นตัว เอส อาร์ แต่ไม่เห็นหน้านะผม งงเลยงานนี้ อ้าวได้เศษ อ๋อได้สองตัวนะตรงนั้นเป็นเศษหมดเลยนี่ ได้ตัว เอส อาร์ ขวานยักษ์อันนี้ฮะแล้วก็น้องตัว อาร์ นี่น่าจะเป็นตัวฮิวนะฮะ หมดเกลี้ยงแล้ว มีให้เปิดอีกไหม โอ้ขาด โอ้ขาดอีกตั้งเก้าใบเดี๋ยววันที่สองก็แจกเศษอีกเยอะเนาะนี่อัลบั้มตัวละครโอ้ต้องดูได้ต้องวันที่อ๋อต้องเลเวลแปดนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าตัวผมได้ตัวนี้มานะ นี่นะ เปลี่ยนตัวนี้ออกเนาะ แล้วก็เอาตัวเอา จัดทีมมันไหนแล้วเว้ยเฮ้ยฮีโร่นะผม เออจัดทีมฮีโร่ เกมมันเพิ่งเปิดเนาะ ฉากเชิกอะไรมันยังอาจจะมีแบบ โหลดชงโหลดช้าหน่อยนะ อ้าว กว่าจะมานะผมโคตรนาน อ่าผมได้ฮีโร่ธาตุแสงมานะผมเนาะ อ่า ไหนอะ ตัวนี้ เอ้า อัพยังไงอะตัวนี้ มันมีแต่ start up นะ คืออะไรวะ เออ เดี๋ยวดูในนี้ดิ เอาออกไงวะ เฮ้ย จัดทีมยังไงอ่ะครับผม ฮีโร่ ก็จัดแล้วนะทำไมมันไม่ เฮ้ย อ๋อต้องถอดตรงนี้เหรอ อืมต้องถอดตรงนี้ แล้วอันนี้ใส่เข้าไป
Didn't think I'd go this far, but here we are, the end.
อะไรวะ ใส่ไม่ได้นะฮะใส่ตัวละครไม่ได้แปลก
Learned a slowly fading memory, so I can breathe again.
เนี่ย
Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth, but you only
detail โปรโมท
What we had was sacred.
เออเดี๋ยวหาวิธีออกก่อนนะผม หาวิธีออกไม่ได้ เวรกรรมเปลี่ยนตัวละครไม่ได้นะ ไม่รู้เปลี่ยนยังไงนะผม อันนี้มันจะเพิ่มดาวเพิ่มดาวอย่างเดียวเลย อันนี้ก็เศษ line up เข้าได้ไหม อ่ามันยังโหลดอยู่นะฮะ นี่ไง เมื่อกี้ผมกดได้อยู่อ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย ตะกี้มันยังกดได้อยู่เลยตะกี้ line up งงว่ะ นะฮะเปลี่ยนตัวละครไม่ได้นะฮะงงอยู่ตะกี้ก่อนเข้ามามันเขียนว่า line up เข้าได้อยู่ แต่พอเข้ามาแล้วเป็นอีกแบบนึงตะกี้มันจัดได้อยู่กดตรงนี้มันขึ้นเลย นี่ไง line up ข้างล่างนะฮะ เอาออกไงวะ จะเอาออก ออกไม่ได้ มันคงยังไม่ให้ออกมั้งนะครับผม เออ ยังคงไม่ให้ออกละดูทรงแล้ว เล่นไปก่อนแล้วกันการจัดทีมก็ยังไม่ไม่ได้เนาะ ตามจริงต้องได้เนี่ยจะเพิ่มสกง skill backpack ในกระเป๋ามีอะไรนะฮะ มีกระชาใบเดียวเอง อัลบั้มดูตรงนี้ก็ได้นะผม นี่ Star Up ทุกอย่างนะฮะ มีอะไรที่เรา ทำครบอัลบั้มก็จะสามารถหาของได้เนาะ อ่ะมันยังเปลี่ยนทีมไม่ได้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่หน้าบอสดูครับผม
Funny how the tables turn.
ไม่รู้จะเปลี่ยนได้ไหมหน้าบอส
Didn't think I'd go this far, but here we are, the end.
อย่าบอกไม่ได้ กดคูณสองยังไม่ได้นะผม เล่นไปก่อนครับเล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปศึกษาใน stream ต่อนะเดี๋ยวทำคลิปมันจะยาวนะผมก็ดูภาพบรรยากาศแล้วภาพกราฟิกแบบนี้เลยนะฮะก็น่าเล่นมากนะเดี๋ยวเจอกันกับเกมนี้สี่ทุ่มนะใครจะโหลดก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างใต้คลิปอ่า description ข้างล่างนะเลื่อนลงไปข้างล่างให้สุดเลยใต้คลิปเนี้ย อืมก็น่าเล่นมากๆโคตรเลยนะผมเนาะ อ่ะใช้ถ้าไม่ตายแล้วกัน โถ นี่ดาบยักษ์นะฮะ จัดไปนะผม ขออภัยเสียงมีคนมาเคาะอะไรไม่ทราบนะเสียงเข้ามาใน stream นะ ก็ประมาณนี้แหละนะ ภาพแนวๆแบบนี้นะผม ใครมาเคาะอะไรข้างบ้านวะ <laughs> นี่ถ้าไม่ตายใส่เข้าไปบูมเนี่ย เรียบร้อย โอเคนะเดี๋ยวเจอใน stream ไปเปลี่ยนทีมกันนะ เปิดระบบยาวๆนี้ก็ประมาณนี้เลยนะมีกาชาให้เปิดสิบนะ ผ่านด่านสองขีดสามเนี่ยเปิดกาชาฟรีสิบใบนะแล้วก็ login ก็มีกาชาแจกด้วยนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะยังไงก็เดี๋ยวมาสานต่อกันเนาะตอนนี้เกมยังตัวตัวเกมยังโหลดไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยมันยังโหลดอยู่เรื่อยๆนะเออก็อาจจะมีการ lag แกนอะไรนิดหน่อยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปนี้นะเออเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวผมก็ตั้ง stream นะฮะ ให้มันน่าเล่นกว่านี้ก่อนนะฮะเปิดระบบยาวๆเลย อันนี้ก็ก่อนโหลดนะอย่าลืมนะปิดเสียงเกมก่อนกดโหลดด้วยยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปเกมนี้เดี๋ยวผมสตรีมแน่นอนนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับผม